รถผู้หญิงใช้กับรถผู้ชายใช้ มันแตกต่างกันยังไง
ยังไง
ยังไงล่ะครับผม พามาชมเลย เปิดตัวด้วยนี่เลย รถเก๋งยอดนิยมอันดับหนึ่งในไทย ยกให้นี่สองคู่หูสองตัวนี้ JAZZ GK ครับผม แต่งก็หล่อสวยด้วย แล้วรู้ได้ไงว่าคันไหนเป็นรถผู้หญิงใช้ แล้วคันไหนเป็นรถผู้ชายใช้ ยังไงมาดูครับ
แล้วรถผู้หญิงกับรถผู้ชายเซิงกันล่ะ
โอ้โหมวนเลยนะครับที่นี่มวนเลย ที่ไหนเรียกด้วย ที่ไหนเรียกด้วย มาตัวนี้ครับ JAZZ GK เป็นตัว S ปี 2020 ครับผม แต่กระจังด้านหน้าเป็นชุดแต่ง RS แต่รถเป็นตัว S นะ ปี 2020 เลขไมล์20,000 โล คันนี้เป็นรถผู้ชายใช้
ยังไง
ดูแล้วรู้เลย ความสะอาดครับ ผู้ชายนี่จะเป็นคนสะอาดในเรื่องการเก็บรายละเอียดรถขยงขยะจะไม่ทิ้งไว้ในรถเลย
มันแมนบอ
แมนแล้วมันจะมั่นใจได้ไงว่าเป็นรถผู้ชายใช้
มั่นใจยังไง
ดูนี่ครับ
ถุงยางหรืออะไร
สำเนารถครับผม
โอ้
มันบอกเลยนี่ ชื่อนายนะ
นายหำ
นายหำว้าไม่ได้ผมพูดไม่ได้ นายหอสระอำ
โอเค หำแหละ
ไอ้บอกจะพูดหอสระอำ
โอเค
อย่าไปพูดเดี๋ยวช่องปิดโอ้ยชอบพูด เลขไม่20,000 โล
ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาบ่อยแบนดอกเขาบ่รู้
บอกเอ้ยเขาจะ
AI เขาบ่รู้
เดี๋ยวนี้มันฉลาดแล้วเด้
โอ้
มันฉลาด TikTok มันฉลาด นี่ รถในหอสลามไม่20,000 โลนะรถสวยเลยปี 2020 มั่นใจเลยว่าเป็นรถผู้ชายใช้ความสะอาดนี่ซื้อเข้าพร้อมกันนะครับ แต่ความสะอาดของคันนี้สะอาดกว่า
มึงจะบอกว่ารถผู้หญิงสกปรกมางั้นเถอะ
แล้ว เอากูยังมาท่านในปากเลย
โอเคโอเคกูพูดถามไปแล้วนี่ FC ไง
กูยังมาท่านในปากเลยอย่าเฝ้าเว่าที เดี๋ยวจะพาดู
โอเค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 
ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เลย รถผู้ชายนะครับหนึ่งผู้ชายเขาจะดูแลรถดีเขาจะมันถ่ายน้ำมันของน้ำมันเครื่องตรงรอบตรงเวลาความสะอาดของรถนะครับเขาจะเก็บเขาจะละเอียดเพราะว่า เขามันเคี้ยว
ที่มันดีนี่มันให้เมียน้อยทำให้หรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะว่าผู้ชายมันเคี้ยวมันเวลามันไปไหนใช่ไหมมันก็ต้องทำความสะอาดรถให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อ
เวลาไปรับเด็กรับสาว มันก็ต้องสะอาดขึ้นรถพี่มันต้องหอม
โอเค
นะใช่ไหมจริงไหม
ใช่
เพราะว่าแจ๊สนะครับมันเป็นรถรุ่นหอสลัมเคียว หอสลัมหวาน หอสลัมดึงดูดใจมากบอกไว้ก่อนเลยผู้ใส่ครับแจ๊สนะครับหล่อทุกคนนะหน้าเดิมคานเดิมฝากระโปรงมีการถอดเล็กน้อยเก็บสีแต่ว่าฝากระโปรงเดิมครับผมนะสวยมากปีแรกผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 กับปี 2020 อ่ะ ไมล์ 20,000 โล มา ทีนี้เป็นรถผู้หญิงใช้ครับผม มันต่างกันเยอะเลย
ยังไง
ตัวนี้ครับผม JAZZ GK ปี 2018 ตัว S เหมือนกันโฉมเดียวกันเลย มา ความแตกต่างของการใช้รถของผู้หญิงเป็นยังไง
ยังไง
มาดูกันครับ พวนหกชิบหาย กาแฟกระบะทิ้งขยงขยะพระเต็มไปหมด
นี่คือรถผู้หญิง
นี่คือรถผู้หญิงใช้แน่นอน
แหวนั่นที่ล่างบ่นี่ฮะ
นั่นนะขนาดรถมันยังบาล่างเลย แล้วอันนั้นมันสีล่างบ่ล่ะ
เฮ้ยคอยมักไปบ่ล่างเลยแหละ
วาย
นะ
เป็นยังรสชาติเป็นยังไง
เหม็นเขียวๆหน่อยนึง
เขียวหน่อยนึง
<laughs> กินฉุนๆนิดนึง
ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวพี่ล้างให้เอง
โอ้
เป็นไงล่ะกันนี้ไหม80,000โลครับผม ที่เสี่ยยะมั่นใจว่าเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผม
ยังไง
ดูก่อน
สำเนาบอยอีกแล้ว
บอกมันบอกชัดเจนน้องจี
บอกบ้านบ่
บ้าน สาวเหนือสาวเหนือ รถคันนี้เป็นสาวเหนือ เพราะว่าป้ายทะเบียนเป็นป้ายลำปางครับผมนะ โอ้ยรู้เลยเรารู้เลยเนี่ย ความสะอาดของรถเรารู้เลยว่า เป็นผู้หญิงใช้แน่นอนนะ โอ้โห เบิงเบาะอะไรโดเรมอนโดเรมี่ ขาดยุยเดี๋ยวเสียยาวออกให้ หรือเสียเอาก็ได้ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆ <laughs> อันทีนี้ดู นี่เรามองพี่โคตรหกเลย
ยังหก
รู้เลยรกมาก ขนาดรถยังรกขนาดนี้แล้วอันนั้นจะขนาดไหน
<laughs>
<laughs> เจ้าเบิงเจ้าเบิ
มันตาหยา
ง พวน
มันตาหยาข้างอย่างนี้
กูก็นึกว่าปลาหยาข้าวอุ้ยแต่แมน อุ่น
อันนั้นมันยี่มุนยี่ปุ้ยขนาดไหน
แมนครับพี่เสมครับผมว่าวกระไดว่าวแล้วกันว่าวพื้นลูกค้าอีกแล้ว แต่แมนขยันว่าวพื้นลูกค้าอีหลีครับ ปี 2018 ไม้ 80,000 โล
หาแตงนาฉีดน้ำหอมอยู่นั่น
แมนเลยเอาเบิ่งที่ล่ะ แมนความอีหลีล่ะ ขาวโผนขาวงามปุ๊บแต่ข้างในปุ๊บบ่เก็บบ่ล่างโอ้ยแต่แมนเหม็นคักเหม็นเขียวเหม็นเขียว หน้าเดิมเครื่องเดิมครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยถอดครับสติ๊กเกอร์หม้อกงหม้อกอครบสวย เป็นไหนซื้อว่าล่ะซื้อรถผู้ชายหรือว่าซื้อรถผู้หญิงเจ้าเทียบกันเบิงเสียยะว่าผิดบ่รถผู้หญิงกับรถผู้ชายความแตกต่างกันใส่มันเป็นยังไงครับ ข่อยว่าผิดมาถ้าว่าผิดด่าข่อยเลย
บ่ผิด
อย่าด่าแห้งนะข่อยเสียใจเลย หยอกหยอกพ่อได้หยอกพ่อได้หัวครับเอากับแจ๊ส GK ปี 2018 กับ 2020 ครับผม ปีแรกผ่อน 5,000หลังจากนั้นผ่อน 8,000 วิธีการจอง add ไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนมาเลย ฟรีดาวน์ฟรีจองส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ออกรถ0 บาทบัตรใบเดียว เอาพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ขอ FC ร่ำขอ FC รวย ขอ FC ถูกหวยเงินล้าน ทุกๆงวด แชร์ไปออกรถ0 บาท บัตรใบเดียว แจ๋ว